สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจาก sunmi TH นะคะ ก็จะมาแกะกล่อง unbox sunmi T2 นะคะ
ค่ะก็เริ่มกันเลย ค่ะในกล่องก็จะมีสายไฟค่ะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ด้วยค่ะ ก็จะมาพร้อมกับคู่มือนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือกระดาษค่ะ ขนาด 80 มิลลิเมตรค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น sunmi T2 สีดำส้มนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว
วิธีติดตั้งเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ต้องนำสายอะแดปเตอร์นะคะ มาเชื่อมเข้ากับหน้าจอนะคะ ต่อมาก็ต้องทำการเสียบสายไฟเข้ากับอะแดปเตอร์ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็จะมาเปิดเครื่องกันนะคะ โดยกดปุ่มด้านข้าง พอเครื่องติดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กระดาษได้เลยค่ะ
วิธีการใส่กระดาษนะคะ ก็คือต้องใส่ให้เกินออกมาจากตรงนี้ค่ะ ก็แบบนี้เลยนะ แล้วก็คือ ตัวเครื่องอะค่ะ จะตัดกระดาษเองให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะ ตัว sunmi T2 ยังสามารถเชื่อมต่อกับลิ้นชักเก็บเงินได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนในการเชื่อมตัวลิ้นชักเข้ากับตัว T2 นะคะ ก็คือสามารถเสียบสายเข้าไปได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่โปรแกรม Loywords กันเลยค่ะ และก็กดชำระเงิน นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลิ้นชักก็จะเด้งออกมาแล้วก็ออกมาพร้อมใบออเดอร์แล้วก็ใบเสร็จค่ะ
ก็ฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะคะว่าคลิปหน้าเราจะมา unbox อะไรกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ